พี่น้องมาเกลือปลาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ได้เกลือตั้งแต่เกี่ยวข้าว หาก็สิมาเกลือเบิ่งนี่มันสิยั่งบ่พี่น้อง มันก็ยั่งอยู่มันบ่หลายพี่น้องเอ้ยกินจิบๆแจ๊บๆอืมปลาตะเพียนส่วนมากบ่ใหญ่เพราะว่าบ่ค่อยได้เกลือมันแล้วเอาแต่ขี้งัวลงให้มันกินมันก็กินไปพอปานนั้นล่ะสิได้เกลือแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ได้เกลือโดนเด้มันบ่มีแนวกินเนาะกินแต่ขี้งัวมันก็บ่อยากแล้วปลาดุกก็หลายเด้ออยู่นี่บ่เห็นเลยปลาดุกบ่ค่อยเห็นมันไปไสวะเกลือเข้าไปเถอะมันกินเกลือเบิ่งแล้วมันบ่ได้เกลือโดนเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวคิดเบิ่งไปจักเดือนแต่พุ่นมาพี่จะว่าจะมาเกลือเบิ่งนี่ว่ามันยั่งบ่มันก็ยั่งอยู่เด้ล่ะเนาะยังก็สิบ่หลายคือเก่าแล้วมันสิตายไปนำบ่จักแล้วที่กินมาหลายอีหลีเด้นี่ลางเทื่อมันก็บ่มีเงินพอสิซื้อมาเกลือมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยผมกินธรรมชาติไปกินเฟืองเน่ากินขี้งัวไปเอาลงให้มันกินอยู่มันจักมันกินบ่กินแล้วแต่ว่าคันเฮาเกลือหัวอาหารมันบ่กินแล้วเฮาเห็นอยู่นี่นี่มันก็มีแน่อยู่บ่หลายปานใดตัวบ่ใหญ่เท่าสองนิ้วพี่น้องสองนิ้วสามนิ้วอืมโอ้ยบ่ได้เกลือมันหลายเดือนนะพี่น้องเนาะไข่ตัวมันยังยั่งอยู่นี่อืมพี่น้องนั่นก็น้อยๆนะน้องนี่น้องนี่ก็มีแต่เกี่ยวมาปล่อยคือกันนี่แต่ว่าบ่เห็นต้องสงสัยมันสิมาอยู่นำกันแล้วล่ะมาร่วมกันแล้วล่ะคิดว่านี่บ่เห็นพบมากินพ่อโตน้องนี่บ่เห็นมากินพี่น้องเอ้ยมันสิลงมาห่มน้องนี่แล้วล่ะคิดว่าอืมลางเทื่อก็เฮาบ่ได้เกลือมันดนเนาะพี่น้องมันก็บ่ค่อยมาถ้าได้เกลือคู่มื้อมันมาแล้วว่าแต่เฮาย่างควบๆมันก็วือๆมาโลดแล้วครับบ่ค่อยเท่าใดสิได้เกลือคู่มื้อเด้บัดนี้มันจังสิเป็นตาเบิ่งแหน่